ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าทางเข้าของตึกซากากุจิบิลดิ้งนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านเทมปุระคอนโดนะฮะที่อยู่ชั้นเก้านะครับ ตอนนี้ผมมาก่อนเวลาฮะตอนนี้ทุ่มครึ่งทุ่มยี่สิบนาที ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบนาทีก่อนถึงเวลานัดผมว่าจะรอสักสิบนาทีถึงจะขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปเป็นยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งนั้นตรงนั้นเป็นลิฟต์นะฮะ
ครับหลังจากเดินเล่นชมนะฮะก็ผมก็ขึ้นไปนะฮะที่ร้านนะฮะขึ้นไปก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะก็ได้ทางร้านแจ้งให้นั่งคอยสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็พาเข้าไปนั่งที่เคาน์เตอร์แล้วก็เริ่มทำการเริ่มคอร์สทันทีเลยนะครับผม
อันนี้เป็นกุ้งเค็มๆนะฮะ ผมยังไม่ได้ลองชิมเลยว่าเป็นอะไร นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอันนี้ผมสั่งชุดคาเอเดะนะฮะราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน เยนนะครับวันนี้ไม่มี sweet potato นะเสียดายมากเขาบอกมาอาทิตย์หน้า ก็ยังไงเดี๋ยวขอลองเทส คอนโดหน่อยนะฮะ นี่คอนโดนะครับ นะกำลังบรรจงทอดนะครับ
นี่จะเป็นชุด appetizer ของในชุดคาเอเดะนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน เยนนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดระดับกลางนะฮะ ก็จะมีตับปลาอากิโมะนะฮะ หอยซาซาเอะนะฮะโฮตาเตะ แล้วก็จะมีพวกปลาโคฮาดะ แล้วก็เผือกนะครับผม นะครับผมได้ลองทานดูแล้วนะฮะ หอยก็ไม่ไม่คาวเลยนะฮะ เพราะว่าปกติจะคาวมาก แล้วก็ตับปลาอากิโมะ โฮตาเตะ โคฮาดะก็โดยรวมก็ถือว่าอร่อยดีเลยนะครับผม แต่ถึงแม้จะสู้ร้านซูชิไม่ได้ก็ตามนะครับ ครับ อันนี้หลังจากทาน appetizer หมดแล้วนะฮะ ก็นำชุดนี้มานะฮะ ก็จะเป็นชุดที่ไว้ทานกับตัวเทมปุระนะฮะ ก็จะมีพวกมะนาวนะฮะ ซูดาจิ แล้วก็เกลือนะฮะ อันนี้ชามไว้ใส่น้ำซุปนะฮะ อันนี้หัวไชเท้านะฮะ ก็จริงๆแล้วตอนกินก็ถือว่าแบบว่า ไม่ค่อยได้จิ้มเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นน้ำของเทมปุระนะฮะ เอามาเทใส่ตรงนี้นะครับผม ครับก็มาแล้วนะครับหัวกุ้งทอดนะฮะมาก่อนใครเลยกรอบมากนะครับปกติผมไม่เคยทานหัวกุ้งนะฮะแต่อันนี้กรอบแล้วก็เหมือนจะละลายอะฮะ มันมันกรอบแล้วมันละลายไปเลยมากกว่านะครับผม แล้วก็อันนี้นะฮะกุ้งก็ตามมานะครับผมตัวแรกนะฮะอันนี้ตัวแรกเพราะว่ามาเสิร์ฟทีละตัวนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยกุ้งอีกตัวตัวนึงนะฮะเป็นกุ้งสองตัวก็โดยทั่วไปก็ธรรมดานะครับผมเฉยๆกับกุ้งนะฮะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะกุ้ง ครับอันนี้ก็หลังจากทานกุ้งเสร็จนะฮะก็เปลี่ยนกระดาษรองทันทีนะฮะไม่มีใช้ซ้ำนะครับ ก็นะฮะอันนี้ก็ ลูกมือกำลังจะเสิร์ฟตัว asparagus นะฮะใหญ่เท่านิ้วโป้งใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะฮะถือว่าใหญ่มากแล้วก็กรอบข้างนอกกรอบนะฮะข้างในเนี่ยเป็นน้ำซุปของผักอุ่นๆโอ้ทอดได้สุดยอดมากเรื่องผักนี่ผมยอมรับเลยว่าทำได้ดีเจ๋งสุดๆไปเลยอร่อยครับกินแล้วแบบไม่มีเสี้ยนด้วยนะฮะอร่อยมาก นะ โอ้ซูมกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่คือ asparagus นะครับข้างในฮะสังเกตดูฮะไม่ได้มีแบบว่า เฉาหรือแห้งไปเลยฮะข้างในชุ่มน้ำอร่อยจริงๆครับผม นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ส่วนสุดท้ายนะฮะ <laughs> เป็นส่วนหัวนะฮะ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอร่อยจริงๆครับผมยังไงต้องมาลองฮะ หน่อไม้นี่เท่านิ้วโป้งเลยใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยฮะ เรื่องผักนี่ชิ้นนี้ประทับใจที่สุดนะฮะประทับใจมากๆนะฮะในส่วนของไอ้ตัวหน่อไม้นะครับผม ครับหลังจากทานหน่อไม้เสร็จนะฮะตอนนี้ลูกมือกำลังจะเสิร์ฟตัวรากบัวให้ผมทานนะฮะ รากบัวใหญ่มากแล้วก็หนามากนะฮะกรอบนะฮะกรอบอร่อยมากเลยนะครับ มันเป็นเหมือนเหมือนขนมอ่ะอร่อย ครับไม่ไม่รู้จะบรรยายไงเนี่ยฮะดูนะลองดูนะฮะ ดูความหนานะฮะความหนามันแล้วก็กรอบอร่อยมากนะฮะพูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม นะแล้วก็ระหว่างนั้นนะฮะยังทานไม่เสร็จก็มีปลาปลาทอดมานะฮะให้กินทั้งตัวเลย นะก็ปลาก็โอเคฮะแต่ก็ไม่ได้ประทับใจเท่าผักนะผมประทับใจผักมากกว่ามากกว่าเยอะเลย ครับเอ่อนี่คืออะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะเอ่อไม่รู้ด้วยตอนกินนะฮะ <laughs> อันนี้ฮะเชฟตะกี้นี้ที่ให้ดูนะฮะอันนี้เขามาหั่นแครอทนะฮะแล้วเขาก็จะ สับนะฮะอันนี้เป็นเห็ดหอมนะฮะใหญ่มาก เห็ดหอมนี่ขอบอกว่าใหญ่มากแล้วไม่เหนียวนะครับแปลกไหมฮะไม่เหนียวเลยครับอร่อยมาก เชฟคอนโดนะฮะ ทอดเองทุกชิ้นนะฮะไม่มีชิ้นไหนที่ไม่ผ่านมือเชฟคอนโดนะอาจจะเห็นว่าผมถ่ายบ่อยมากๆนะฮะ คืออยากจะให้เห็นว่าเชฟจะทอดเองถึงแม้ลูกจะมีลูกมือเตรียมให้นะฮะแต่เชฟจะทอดเองบรรจงทอดให้ทุกชิ้น แล้วก็ประทับใจทุกชิ้นครับผม นะฮะ แล้วก็เรามาต่อกันด้วย ไข่หอยเม่นนะฮะอึนินะฮะทอดในห่อใบชิโซะทอดนะฮะอร่อยนะฮะ อึนิก็ไม่ก็โดนอุ่นๆมันอุ่นๆนะฮะข้างนอกร้อนข้างในอุ่นอันนี้ก็เป็น มะเขือม่วงเกิดมาไม่เคยกินนะฮะแต่เหมือนแตงกวาจะชุ่มน้ำหน่อยๆอร่อย ไม่ปกติเราเห็นแต่มะเขือม่วงเละๆอันนี้จะเป็นหัวหอมนะหัวหอมเล็กเขาบอกร้อนมากต้องรอให้เย็น รอให้เย็นก่อนนะฮะคือหั่นออกมาอย่างเงี้ยฮะจะเห็นเล็กๆนะครับเห็นมีควัน ควันตลอดเลยมีควันออกมามันร้อนจริงๆเขาเลยบอกให้ระวังด้วยมันร้อนมากนะฮะแต่ก็ก็ใช้ได้ แต่แต่หัวหอมนี่ผมเฉยๆแต่ผมประทับใจมะเขือม่วงหรืออาจจะเป็นเพราะผมไม่เคยกิน เพราะผมเคยเห็นในเมืองไทยแล้วมันมีแต่เละๆแล้วมากินอันนี้มันกรอบอร่อย กรอบเหมือนแอปเปิลเหมือนแตงกวาแต่มันไม่ได้ชุ่มน้ำขนาดนั้น นะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นปลาไหลนะฮะ เออคงต้องบอกว่าพวกเนื้อพวกอะไรที่เขาทางทางเชฟคอนโดทอดมานี่ผม ถ้าถามว่าเที่ยวทั่วไปโอเคไหมผมว่าโอเคนะแต่ว่า ก็ไม่ได้แบบว้าวเท่าผัก ผักเนี่ยส่วนใหญ่จะว้าวทุกอัน และอร่อยมากๆทุกอันส่วนเนื้อก็ไม่ใช่ไม่อร่อยใช้ได้หลังจากจบคอร์สนะฮะเขาก็จะให้มาเลือกว่าจะกินเป็นเทนด้งหรือจะเป็นเอ็นอะไรผมก็เลือกเป็นเทนด้งราดข้าวณนาทีนี้อิ่มสุดๆอิ่มมากๆนะฮะ เพราะว่าผมเผลอไปกินชีสทามาก่อนด้วยนะฮะผิดพลาดอย่างร้ายแรง นะฮะแล้วก็นะฮะตอนนี้เชฟเอ่อน่าจะใกล้ที่จะได้แล้วแหละไอตัวเทนด้งผมก็คืออ่าเดี๋ยวจะอธิบายตอนที่ที่มีภาพมาแล้วกันว่าอร่อยมากเหมือนกันนะครับ นะฮะเชฟทอดเองทุกทุกคำทุกชิ้นนะฮะมาแล้วครับเทนด้งของผมนะฮะเดี๋ยว นะฮะเทนด้งก็จะมีหลายๆอย่างนะฮะทั้งกุ้งทั้งเอ็นหอยนะฮะมีหลายๆอย่างอ่าแล้วก็จะมีน้ำซอสมาราดราดปุ๊บก็ แหวกแล้วกินได้เลยข้าวอร่อย แล้วเทนด้งจะไม่กรอบนะครับมันโดนน้ำซุปแล้วมันก็จะนุ่มๆแต่โอ้ยอร่อย คือถ้าณนาทีนี้มันอิ่มไงมันก็เลยแบบไม่ลิ้มรสไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าหิวนะโอ้โหกี่ชามก็ไม่พอนะครับ เนี่ยฮะก็เชฟทอดตลอดจริงๆนะฮะ หลังจากจบคอร์สของผมแล้วนะฮะ ครับก็หลังจากจบคอร์สนะฮะก็จะมีของหวานมาเสิร์ฟนะฮะก็ขออนุญาตกล่าวถึงโดยรวมนะฮะในส่วนของอ่าแต่การมาทานครั้งนี้ฮะก็ถือว่าประทับใจนะฮะหลายๆอย่างเลยนะครับผมรสชาติอาหารก็อร่อยโดยเฉพาะพวกผักนะครับผม นะฮะประทับใจมากนะฮะอันนี้ก็ของหวานนะฮะองุ่นอร่อยนะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งธรรมดาครับสุดท้ายนี้ก็ขอลากันด้วยภาพอาหารที่ทานมาทั้งหมดนะฮะก็ยังไงช่วยกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงพบกันใหม่ตอนหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ